ตอนนี้ไป
ต่อนี้ไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขอเปล่งวาจา
ขอเปล่งวาจา
ระงับนิวรณ์
ระงับนิวรณ์
ซึ่งเป็นกิเลสหยาบ
ซึ่งเป็นกิเลสหยาบ
ทำปัญญาถอยหลัง
ทำปัญญาให้ถอยหลัง
เพื่อหวังพระนิพพาน
เพื่อหวังพระนิพพาน
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
อาธรรมเลวห้าประการ
อาธรรมเลวห้าประการ
ที่ทำให้ฌาน
ที่ทำให้ฌาน
และปัญญาไม่เกิด
และปัญญาไม่เกิด
ข้าขอระงับ
ข้าขอระงับ
อาธรรมนั้น
อาธรรมนั้น
ไม่มีในใจ
ไม่มีในใจ
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เฉพาะเวลาทำสมาธิ
เฉพาะเวลาทำสมาธิ
อาธรรมห้าประการ
อาธรรมห้าประการ
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
ความรักในระหว่างเพศ
ความรักในระหว่างเพศ
สอง
สอง
อารมณ์ไม่พอใจ
อารมณ์ไม่พอใจ
สาม
สาม
ความง่วง
ความง่วง
สี่
สี่
อารมณ์ฟุ้งซ่าน
อารมณ์ฟุ้งซ่าน
นอกลู่นอกทางที่ภาวนา
นอกลู่นอกทางที่ภาวนา
ห้า
ห้า
ความสงสัย
ความสงสัย
ในผลของการปฏิบัติ
ในผลของการปฏิบัติ
อาธรรม
อาธรรม
คือความเลวห้าประการนี้
คือความเลวห้าประการนี้
จะไม่ยอมให้มีในจิตของข้าพเจ้า
จะไม่ยอมให้มีในจิตของข้าพเจ้า
ขณะทำสมาธิ
ขณะทำสมาธิ
และข้าทั้งหลาย
และข้าทั้งหลาย
ขอตัดสินใจ
ขอตัดสินใจ
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
ที่พระพุทธเจ้าต้องการ
ที่พระพุทธเจ้าต้องการ
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
หนึ่ง
หนึ่ง
เกิดเป็นมนุษย์
เกิดเป็นมนุษย์
มีแต่ความทุกข์
มีแต่ความทุกข์
เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีก
เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์
สอง
สอง
เกิดเป็นเทวดา
เกิดเป็นเทวดา
หรือพรหม
หรือพรหม
มีความสุข
มีความสุข
แต่อยู่ไม่ได้นาน
แต่อยู่ไม่ได้นาน
ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์
ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์
หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน
หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน
หรือบางที
หรือบางที
ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก
ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก
ข้าไม่ต้องการเกิด
ข้าไม่ต้องการเกิด
เป็นเทวดาหรือพรหม
เป็นเทวดาหรือพรหม
เมื่อร่างกายนี้
เมื่อร่างกายนี้
พังเมื่อไร
พังเมื่อไร
ข้าขอไปนิพพานแห่งเดียว
ข้าขอไปนิพพานแห่งเดียว
ตอน